ยึดมั่นในการฝักใฝ่จากการถูกกระตุ้นเร้าจากสื่อเฉพาะกิจเชิงเดี่ยวปลุกเร้าโทสะและโมหะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม้ความน้อยเนื้อต่ำใจจากความไม่เท่าเทียมและความอยุติธรรมในสังคมความยากจนและสารพัดปัญหาสังคมซึ่งมีมาทุกยุคทุกสมัยหากคนห่างไกลศีลธรรมก็จะถูกนำมาใช้ปลุกระดมให้คนในชาติมีความเกลียดชังจนสามารถลุกขึ้นประหัตประหารกันเอง แม้จะต้องอยู่คู่กันแยกกันเมื่อใดก็หมดประโยชน์หมดความหมายแต่ทั้งสองข้างทั้งสองสีก็พยายามที่จะไม่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข มีเดียเท่ากับ Mind Control สื่อใส่สีปรากฏการณ์ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์และสื่อต่างๆเป็นเครื่องบอกความเขลาอย่างยิ่งของเจ้าของสื่อและระบบทุนที่ทำให้คนไทยค่อนประเทศตื่นเช้าขึ้นมาต้องพบกับข่าวร้ายเริ่มเช้าวันใหม่ด้วยจิตที่เป็นอกุศลก็จะพบอกุศลไปตลอดวันอีกทั้งที่ปลายของโทสะยังมีรสอร่อยชวนให้เสพติดทุกๆวันสื่อไม่ดีนอกจากจะเป็นกระจกสะท้อนสังคมแล้วยังเป็นการสร้างค่านิยมและชี้นำสังคมนั้นๆด้วยดุจดังการเติมเชื้อไฟแห่งโทสะโมหะโลภะสังคมจึงถูกครอบงำด้วยโมหะภูมิอย่างไม่จบไม่สิ้น ทาสหรือตัวประกันที่ถูกจองจำท่ามกลางวงล้อมของความขัดแย้งและความรุนแรงจะถูกทหารจับหรือถูกฝ่ายไหนยึดบัตรประชาชนไปด้วยหรือไม่นั้นก็มิอาจทราบได้ จากยุคที่ขุนนางอมาตย์อาจกลายเป็นขุนนางพ่อค้าตะพุนย่าช้างอาจจะกลายเป็นลูกจ้างในห้างหรูๆเราพบว่าสมัยนี้ก็ยังมีทาสอยู่ หลายตนมีที่ดินแต่ก็ไม่ได้ลืมตาอ้าปากหลายตนแม้แต่ที่ดินก็ไม่เหลือเพราะมีพวกตานำข้าวคอยกว้านซื้อที่ต่อจากนายทุนหน้าแปลกทาสบางตนแต่งตัวดีผูกไทใส่สูทสวมรองเท้าหนังทั้งทั้งที่เมืองเราเป็นเมืองร้อน ทาสบางคนมีรถเบนซ์หรูๆอยู่บนตึกสูงๆพวกนี้เป็นทาสที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเป็นทาส พวกเขาอาจจะเรียกตนเองว่าเป็นไทยแต่ไม่เคยจะฝันถึงหรือสัมผัสกับอิสระ คนไทยที่ไม่เคยเป็นไทยแม้รอห้าจะทรงโปรดก็ตาม ทาสเหล่านี้น่าสงสารยิ่งนักเพราะจะต้องเป็นทั้งทาสและนัก